Star News 1.
สวัสดีครับสตาร์นิววันในวันนี้ครับ ขอเสนอข่าวงานบุญงานกุศล ซึ่งเป็นงานกฐิน ที่จะทอดวัดท่าหางดอน ขณะนี้ครับนักข่าวภาคสนามของเราอยู่ที่บ้านป่าสักตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ซึ่งงานบุญงานกุศลครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 และ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ขณะนี้ครับ นักข่าวภาคสนามของเราสมศักดิ์ฮิรันรุ่ง พร้อมที่จะรายงานท่านแบบเรียลไทม์พบกับคุณสมศักดิ์ครับ เชิญครับคุณสมศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณกิติกุล ผม สมศักดิ์ธีระนุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนามสตาร์นิวัน วันนี้ เราได้นำองค์กฐินที่ผู้ใจบุญร่วมบริจาคมา ทอดณที่วัดหางดอน ตำบล บ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ ขณะนี้ผมมายืนอยู่หน้าวัด เดี๋ยวเราจะพาท่าน ไปพบกับ ภาพข่าวแบบเรียลไทม์ ผมสมศักดิ์ฮีระนุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนามสตาร์นิวันขณะนี้ผมมายืนอยู่หน้าที่จุดหน้าวัด ท่าหางดอน ตำบล บ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด หนองคายครับ ทางเจ้าพระ อำเภอปากเกร็ดนะได้นำองค์กฐินมาทอดณที่วัดนี้ นะครับเขาเคยสร้างผลงานและ สร้างที่ชาวปากเกร็ดได้สร้างบุญไว้ วัดหนึ่งที่ผมได้เสนอภาพไป นะได้สำเร็จ ลุไปด้วยดี วันนี้ก็นำองค์กฐินมาทอดให้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ให้ผู้ใจบุญได้มาชม ว่า คุณสำราญได้นำองค์กฐินมาทอดและได้เห็นประจักษ์แก่สายตาท่าน เดี๋ยวไปพบแบบ ภาพข่าวเรียลไทม์เลยครับ โอเค องค์กฐินก็เสร็จแล้วนะฮะกำลังต่อยอด นะครับ ใครที่ เอา อันนี้ก็กำลังรวบรวมยอดกฐินนะครับ ที่กำลังต่อยอด นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะทราบครับว่าผลยอดกฐินณที่วัด ได้เท่าไหร่ ประกาศออกเลยครับ ยอดรวมเบ็ดเสร็จแล้ว 111,160 ครับ เอาแล้วครับในครับเป็นข้าวเม่าลืมผัวนะครับ
เมาลืมผัวค่ะกินแล้วลืมผัว
กินแล้วลืมผัวเลย
ถ้าผัวไม่ดีอย่าลืม
นะ เคยเจอข้าวหลามลืมผัวข้าวเหนียวลืมผัว ตอนนี้เป็นข้าวเม่าลืมผัวแล้วครับ ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ
ข้าวเม่าลืมผัวเหรออำเภอโพตากค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้สำราญตายทองนะคะ กับคุณเฉลิมถึกเกิดค่ะ ได้นำผู้ร่วมใจบุญมาทอดกฐินวัดนี้มาร่วมบุญกฐิน แล้วเราได้ วัดท่าหางดอนตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ เราได้สร้างเนี่ย ยักษ์นี่และอะไรเนี่ย หลาย ๆ อย่างในที่นี้
เกือบบรรลุผล
เปิดวงลุกผลแล้วค่ะ
Star News 1.